จากความดังสนั่นที่ดึงคนดูได้จนวินาทีสุดท้ายล่าสุดนางเอก Chompoo Araya ก็ตอบรับคำเชิญ ขึ้นเวทีตีสิบให้วีทีเจาะลึกทุกเรื่องราวในชีวิตรวมทั้งการแสดงที่มีเสน่ห์ดีวันดีคืน รับรองว่ามีเรื่องคาดไม่ถึงเพียบเลยค่ะ
ให้แล้วกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำทุกอย่างชีวิตขอเลือกเส้นทางเส้นเดียวที่นำไปสู่จุดหมาย
ช่วงดันดาราก็ห้ามพลาดอย่างแรงเมื่อทีมผู้ประกาศข่าวสาวจากครอบครัวข่าวสามถาปณีวีรินทิลามินดา พลิกลุกมาจับไมค์โชว์อีกหนึ่งความสามารถให้สามกรรมการ อาจารย์เชน ครูอ้วนและพี่โน้ตได้อึ้งไม่แพ้เวที Thailand's Got Talent เลยล่ะค่ะ
หวังว่าคงจำกันได้นะคะ หน้าตาอย่างหนูสารรูปแบบนี้จะร้องเพลงแบบไหนเพราะนะคะ ต้องรอฟังนะคะ
รับรองวันนี้เราไม่ให้ขายหน้าค่ะ